ต่อนะคะในบทที่ สิบสอง ส่วนของขั้นตอนที่เหลืออยู่ในการพัฒนาระบบสารสนเทศ คือการแปลงรายละเอียดของวิธีการแก้ไขปัญหาที่ถูกกำหนดขึ้นในระหว่างการวิเคราะห์ระบบและการออกแบบระบบ ให้เป็นระบบสารสนเทศที่สามารถดำเนินการได้ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเขียนโปรแกรม การเขียนโปรแกรมในระหว่างขั้นตอนการเขียนโปรแกรมรายละเอียดของระบบงานที่ถูกจัดทำขึ้นในระหว่างขั้นตอนการออกแบบ จะถูกเปลี่ยนเป็นโปรแกรมซอฟต์แวร์ ปัจจุบันนี้มีหลายองค์กรไม่ได้พัฒนาโปรแกรมสำหรับระบบใหม่ด้วยตัวเองต่อไป แต่พวกเขาใช้วิธีเลือกซื้อซอฟต์แวร์สำเร็จรูปที่ตรงความต้องการสำหรับระบบใหม่จากแหล่งภายนอก เช่น แพ็กเกจซอฟต์แวร์จากผู้ให้บริการซอฟต์แวร์เชิงพาณิชย์ บริการซอฟต์แวร์จากผู้ให้บริการแอปพลิเคชัน หรือจ้างบริษัทที่เชี่ยวชาญในการพัฒนาซอฟต์แวร์ประยุกต์โดยตรง ขั้นต่อมาคือการทดสอบ การทดสอบอย่างละเอียดครบถ้วนสมบูรณ์ จะต้องถูกดำเนินการเพื่อให้แน่ใจว่าระบบสารสนเทศใหม่จะสร้างผลลัพธ์ที่ถูกต้อง การทดสอบจะจะตอบคำถามที่ว่าระบบจะสร้างผลลัพธ์ที่ต้องการภายใต้เงื่อนไขเงื่อนไขที่กำหนดหรือไม่ การทดสอบระบบสารสนเทศแบ่งออกเป็นกิจกรรม สาม ประเภท คือการทดสอบทีละหน่วย การทดสอบทั้งระบบ และการทดสอบการยอมรับ การทดสอบทีละหน่วย หรือการทดสอบโปรแกรมประกอบด้วยการทดสอบโปรแกรมทีละโปรแกรมในระบบแยกต่างหาก เป็นที่เชื่อกันว่าอย่างกว้างขวางว่า วัตถุประสงค์การทดสอบดังกล่าวเป็นไปเพื่อรับประกันว่าโปรแกรมจะปราศจากข้อผิดพลาด แต่เป้าหมายนี้เป็นไปได้ในทางปฏิบัติ การทดสอบควรจะมองดูว่าเป็นการค้นหาข้อผิดพลาดในโปรแกรมที่มุ่งเน้นไปหาวิธีที่วิธีการทั้งหลายเพื่อจะทำให้โปรแกรมล้มเหลว เมื่อพวกเขาสามารถระบุข้อบกพร่องเหล่านี้ได้ ก็จะสามารถแก้ไขได้ การทดสอบทั้งระบบ System Testing การทำการทดสอบทำงานของระบบสารสนเทศทั้งระบบพร้อมกัน การทดสอบพยายามที่จะตรวจสอบว่าโมดูลต่างๆ ที่ถูกทดสอบแยกต่างหากมาแล้ว จะสามารถทำงานร่วมกันได้ตามแผน ซึ่งไม่ควรที่จะมีความแตกต่างจากระบบที่ใช้งานจริง และวิธีที่ถูกทดสอบมาแล้วตรวจสอบการกระทำในด้านต่างๆ คือเวลาที่ใช้ในการทำงาน ความจุสำหรับจัดเก็บ และการจัดการไฟล์ เมื่อมีปริมาณในระดับสูงสุด ความสามารถในการกู้คืนระบบ และการเริ่มต้นใหม่ และคู่มือการใช้งาน การทดสอบการยอมรับ Acceptance Testing เป็นการรับรองขั้นสุดท้ายว่าระบบมีความพร้อมที่จะนำไปใช้งานจริง ระบบการทดสอบระบบได้รับการประเมินโดยผู้ใช้และทบทวนโดยผู้บริหาร เมื่อทุกฝ่ายมีความพึงพอใจว่าระบบใหม่ของพวกเขาเป็นไปตามมาตรฐาน ระบบนั้นก็จะได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ ให้สามารถนำมาติดตั้งได้ใช้งานได้จริง จากภาพจะแสดงให้เห็นตัวอย่างแผนการทดสอบ หนึ่ง สภาพทั่วไปของการทดสอบเป็นการบันทึกบันทึกการเปลี่ยนแปลง เอกสารในภาพประกอบด้วยชุดหน้าจอภาพที่แสดงการวางแผนการทดสอบที่จัดไว้ในฐานข้อมูลที่เหมาะกับชนิดแอปพลิเคชันนี้ ในการพัฒนาทดสอบมีความจำเป็นที่จะต้องให้ครอบคลุมถึงเงื่อนไขต่างๆ ที่จะทดสอบความต้องการสำหรับแต่ละเงื่อนไขการทดสอบ และผลที่คาดหวัง แผนการทดสอบต้องใช้ข้อมูลจากทั้งผู้ใช้และผู้เชี่ยวชาญด้านระบบสารสนเทศ เขาก็จะเอา report ที่เวลาทำงานถูกต้องไหมค่ะ ตรงนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ